สวัสดีครับพบกันอีกรอบสำหรับงานซ่อมโมฮอนเกียร์ออโต้วันนี้ขอสัมภาษณ์ช่างต๋อมหน่อย
ครับสวัสดีครับอู่ช่างตอมครับ มาจากปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ เอ่อเป็นอู่เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สอง สาม เจ็ด ห้า นะครับ รับแก้อาการเกียร์ออโต้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ฟอก flushing เกียร์นะครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างวัดครับ อู่โชคมารวยเซอร์วิสอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า แปด เก้า รับซ่อมเครื่องยนต์ไดนาโมและเกียร์ออโต้ทุกชนิดครับ
โอเคทีนี้การถอดประกอบเกียร์เนี่ยทำไงบ้างตอบ
ครับผมก็หลักั้การ
ส นๆนะ
หลักการก็ถอดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ แล้วก็เปิดฝาหลังครับ เปิดอ่างเกียร์ถอดสมองเกียร์ แล้วก็ถอดน็อตหัวหมูถอดหัวหมูออกแล้วก็ควักไส้ออกมาครับผม
โอเคสั้นๆนะครับนะนี่เกียร์ออโต้ไม่ได้ยากนะครับถ้าสนใจที่จะเรียนก็ติดต่อมาที่อาจารย์วิสิทธิ์ครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า โอเค